ผ้าถุงสวยๆค่ะผ้าถุงลายลิซ่าสีฟ้าราชินีสวยๆนะคะคุณลูกค้าขาผืนนี้นะคะ 1,290 บาทผืนนี้ 1,290 บาทนะคะคุณลูกค้าขาสำหรับคุณลูกค้านะคะที่สนใจสั่งตัดนะคะก็แจ้งไซส์นะคะพร้อมนะคะโอนมัดจำนะคะ 1,000 บาทด้วยนะคะคุณลูกค้านะ ขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีพี่ๆคุณลูกค้าร้านแม่มะลิผ้าไทยทุกท่านเลยนะคะวันนี้นะคะจะส่งสินค้านะคะให้กับคุณพี่นะคะภัณฑิลานะคะอยู่อำเภอปักธงชัยนะคะจังหวัดนครราชสีมานะคะสั่งตัดนะคะผ้าถุงนะคะกับร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราค่ะคุณลูกค้าค่ะคุณลูกค้าสามารถสั่งตัดได้เลยนะคุณลูกค้าจะถนัดซ้ายหรือว่าถนัดขวาคุณลูกค้าแจ้งได้เลยนะเพราะว่าถ้าเราถนัดซ้ายนะคะผ้าถุงแบบป้ายรุ่นนี้ผ้าถุงแบบป้ายรุ่นนี้ตะขอตัวสุดท้ายนะคะคุณลูกค้าขาตะขอตัวสุดท้ายจะอยู่ทางด้านขวามือนะคะคุณลูกค้านะแต่ถ้านะคะนุ่มนะนุ่มถนัดขวานะคะนุ่มถนัดขวาคือนุ่มใส่เนี่ยไข่มุกอยู่ข้างขวามือนะคะคุณลูกค้าคะตะขอตัวสุดท้ายของนุ่มที่นุ่มใส่จะอยู่ทางด้านซ้ายมือนะคะคุณลูกค้าเนาะคุณลูกค้าสังเกตง่ายๆแค่นี้เลยนะคะคุณลูกค้านะสำหรับคุณลูกค้านะคะที่ชื่นชอบสนใจนะคะผ้าถุงผ้าไทยของร้านแม่มะลิผ้าไทยนะคะคุณลูกค้าเข้าดูเข้าชมได้เลยนะมีรีวิวย้อนหลังให้ดูให้ชมมากกว่า 5,700 รีวิวคุณลูกค้าค่ะเข้าดูเข้าชมก่อนได้เลยนะคะกดติดตามกด Subscribe ที่ช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยได้เลยนะวันนี้นะคะคุณลูกค้านะคะเลือกนี่เลยค่ะคุณลูกค้าค่ะเป็นผ้าฝ้ายหมักโคนเป็นผ้าฝ้ายหมักโคนทอเครื่อง2ตะกอคุณลูกค้าขาลายลิซ่าสีฟ้าราชินีคุณลูกค้าค่ะเลือกตัดเป็นผ้าถุงเลือกตัดเป็นผ้าถุงแบบป้ายติดตะขอนะคะคุณลูกค้าขาแบ่งเป็น3ส่วนแบบนี้เพราะว่าคุณลูกค้าเนาะแจ้งรอบเอว30สะโพก40ความยาวอยู่ที่35ความยาวอยู่ที่37นิ้วค่ะคุณลูกค้าค่ะคุณลูกค้าสามารถแจ้งเข้ามาได้เลยคุณลูกค้าสามารถแจ้งเข้ามาแบบนี้ได้เลยทางร้านก็จะตัดแบบนี้ให้นะคะคุณลูกค้าเนาะสำหรับคุณลูกค้าที่บอกว่าไม่ทราบสะโพกไม่เป็นไรนะคุณลูกค้าขาไม่ทราบสะโพกไม่เป็นไรนะคะเดี๋ยวทางร้านจะตัดเป็นสะโพก free size ให้นะคะคุณลูกค้าขานี่เลยค่ะสวยๆแบบนี้เลยอันนี้คุณลูกค้าถนัดซ้าย อันนี้คุณลูกค้าถนัดซ้ายเนาะตะขอตัวสุดท้ายตะขอตัวสุดท้ายจะอยู่ทางด้านขวามือตะขอตัวสุดท้ายจะอยู่ทางด้านขวามือนะคะที่นุ่มใส่ไข่มุกอยู่นะคะคุณลูกค้านะนี่เลยค่ะที่นุ่มใส่ข้อมืออยู่นะคะคุณลูกค้าค่ะสวยๆแบบนี้เลยค่ะ สวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟสวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟนะคะคุณลูกค้าค่ะในราคาสุดพิเศษเพียง 1,290 บาทนะคะสำหรับผ้ารุ่นนี้นะคะเลือกนำมาตัดเป็นผ้าถุงเป็นกระโปรงนะคะคุณลูกค้าขาจะราคาอยู่ที่ 1,290 บาทเพราะว่าอะไรคะเพราะว่าผ้ารุ่นนี้นะคะมีนะคะคุณสมบัติพิเศษเลยสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบเนื้อผ้าแบบว่าใส่สบายๆใส่สบายๆเนื้อผ้านุ่มผิวทิ้งตัวคุณลูกค้าขาแนะนำเป็นผ้ารุ่นนี้เป็นผ้าฝ้ายหมักโคนเป็นผ้าฝ้ายมัดหมี่นะคะทอเครื่อง2ตะกอคุณลูกค้าขาผืนนี้สวยมากๆเลยนะเนาะตัดออกมาแล้วสวยๆนะคะความยาวอยู่ที่37นิ้วนะคะความยาวอยู่ที่37นิ้วนะคะนุ่มสูง160เซนติเมตรนะคะใส่ออกมาแล้วก็ประมาณนี้เลยค่ะสำหรับนะคะผ้าถุงความยาวอยู่ที่37นิ้วนะคะถ้าคุณลูกค้าชื่นชอบสนใจสามารถสั่งตัดได้ถ้าคุณลูกค้าชื่นชอบสนใจสามารถสั่งตัดได้โอนมาจำ 1,000 บาทอีก290 บาทเก็บเงินปลายทางหน้าบ้านได้เลยค่ะรวมไปถึงอย่าลืมนะต้องแจ้งนะคะเอวใส่เท่าไหร่นุ่มมาใส่เอว30สะโพก40ความยาวผ้าถุงนุ่มใส่อยู่ที่37นิ้วนะคะถ้าเป็นผ้าถุงสำเร็จเนาะแบบป้ายนะคะคุณลูกค้าใส่ได้นะความยาวที่35ก็ใส่ได้นะคะคุณลูกค้านะคุณลูกค้านะคะใส่ผ้าถุง เคยใส่ตัวปัจจุบันที่ใส่อยู่หรือว่านะคะที่เคยใส่ประจำอ่ะคุณลูกค้าจ๋าคุณลูกค้าแจ้งเข้ามาได้เลยเคยใส่ความยาวเท่าไหร่ก็แจ้งเข้ามาได้เลยนะคะคุณลูกค้าเนาะผ้าถุงนะคะความยาวสูงสุดได้อยู่ที่37นิ้วนะคะคุณลูกค้าเนาะความยาวผ้าถุงของร้านแม่มะลิผ้าไทยของเรานะคะความยาวสูงสุดอยู่ที่37นิ้วนะคะคุณลูกค้านะแต่ถ้ากรณีพิเศษถ้าคุณลูกค้าบอกว่าคุณลูกค้าสูงมากเช่น175อย่างเงี้ยคุณลูกค้าบอกว่าอยากได้ความยาวผ้าถุงสัก38 38นุ่มขออนุญาตต่อตรงนี้นะคะ บริเวณขอบตรงนี้ปกติขอบมาตรฐานมันจะ1นิ้วแต่ถ้าคุณลูกค้าบอกว่าอยากใส่ที่38นุ่มขออนุญาตเพิ่มขอบตรงนี้ขึ้นมานะคะเป็น2นิ้วนะคะคุณลูกค้าเนาะเราจะเพิ่มในส่วนนี้นะคะคุณลูกค้านะเพราะว่าในส่วนของชายผ้าตัวนี้นะคะได้อยู่ที่ทั้งหมดเลยนะคะจากขอบเลยนะวัดจากขอบลงมา วัดจากขอบลงมาสุดผ้าอยู่ที่37นิ้วนะคะคุณลูกค้าเนาะถ้าคุณลูกค้าบอกว่าอยากได้38นุ่มจะเพิ่มตรงขอบอีก1นิ้วนะจะเพิ่มในส่วนนี้นะคะคุณลูกค้าเนาะขออนุญาตแจ้งคุณลูกค้าตามนี้ก่อนนะคะขออนุญาตแจ้งคุณลูกค้าตามนี้ก่อนนะเพราะว่ามีคุณลูกค้าบางท่านนะสูง175ถามมาว่าถ้า30ความยาว37น่ะสำหรับคุณลูกค้าน่ะมันจะอยู่เหนือตะตุ่มเนาะคุณลูกค้าบอกว่าเราจะแก้ไขเราจะใส่ยังไงได้เลยค่ะคุณลูกค้าค่ะเอาตามนี้แหละเราก็เพิ่มตรงขอบหัวซิ่นเอานะคะเพิ่มเป็น2นิ้วนะคะคุณลูกค้านะมันก็จะได้ความยาวเพิ่มมาอีกมันก็จะได้ความยาวนะคะเพิ่มลงมาอีกนะคะคุณลูกค้านะอีก1นิ้วก็พอดีสวยอยู่นะคะพี่ๆคะรวมไปถึงนะคะถ้าผ้านะคะลายลิซ่ามีหลายสีนะ ผ้าลายลิซ่าค่ะคุณลูกค้าขาราคาผืนละ690 บาทราคาผืนละ690 บาทคุณลูกค้าสามารถสั่งซื้อผ้าไปตัดเองก็ได้นี่ไงผ้ามีความแบบว่านุ่มผิวบางเบาใส่สบายคุณลูกค้าขาคุณลูกค้านำตัดได้เลยนำไปตัดได้เลยนะคะคุณลูกค้าจะอัดผ้ากาวไม่อัดผ้ากาวก็ได้สำหรับผ้ารุ่นนี้ผ้ารุ่นนี้พรีเมียมสุดๆคุณลูกค้าขาใส่ง่ายใส่สบายไม่ร้อนใส่ง่ายใส่สบายไม่ร้อนซักเครื่องได้สีไม่ตกและที่สำคัญเป็นงานผ้าไทยผ้าทอเป็นงานผ้าไทยผ้าทอเนื้อนุ่มละมุนคุณลูกค้าขาผืนนี้สีฟ้าน้ำทะเลผืนนี้สีฟ้าน้ำทะเลนะคะเป็นผืนเดียวกับที่คุณพี่นะคะภัณฑิลาสั่งตัดเลยนะสีฟ้าน้ำทะเลจ้า สีชมพูค่ะสีชมพูกลีบบัวสวยๆสีชมพูกลีบบัวสวยๆจ้าสีเหลืองนี้จะเป็นสีเหลืองพาสเทลสีเหลืองนี้จะเป็นสีเหลืองพาสเทลสีเหลืองหวานๆสีเหลืองอ่อนๆนะคะคุณลูกค้านะถ้าคุณลูกค้าชื่นชอบสนใจสามารถสั่งซื้อเข้ามาได้เลยราคาผืนละ690 บาทราคาผืนละ690 บาทค่ะคุณลูกค้าขานี่เลยค่ะสีแดงสีแดงมะเหมี่ยวค่ะคุณลูกค้าขาผืนนี้สีแดงเป็นสีแดงมะเหมี่ยวสีแดงอมชมพูสวยๆนะคะคุณลูกค้านะผืนละ690 บาทนะคะมีของแถมให้นะคะคุณลูกค้าขานี่เลยแถมกระเป๋าใส่โทรศัพท์ให้1ชิ้น690 บาทแถมนี่เลยกระเป๋าใส่โทรศัพท์ให้1ชิ้นนะคะจัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มนะคะคุณลูกค้าคะสั่งซื้อ2ผืนนะคะในราคาสุดพิเศษเพียง 1,350 บาทค่ะสีม่วงค่ะ สีม่วงเข้มๆนะคะสีม่วงเปลือกมังคุดสวยๆนะคะคุณลูกค้าคะคุณลูกค้าชื่นชอบสีไหนเฉดไหนคุณลูกค้าแจ้งเข้ามาทักเข้ามาได้เลยนะคะคุณลูกค้านะมีเพิ่มเติมอีกไหมเดี๋ยวลองดูสีโอเคมีตอนนี้มี5เฉดสีตอนนี้มี5เฉดสีตามที่นุ่มแจ้งไปนะคะคุณลูกค้าเนาะรวมไปถึงคุณลูกค้าขานอกจากตัดผ้าถุงแล้วนะคะนำไปตัดกระโปรงนำไปตัดกระโปรงหางปลาผืนนี้คุณลูกค้าขาสวยไหมที่นุ่มใส่นะคะคุณลูกค้าขานี่เลยค่ะกระโปรงหางปลานะคะเอว30สะโพก40ความยาวอยู่ที่37นิ้วคุณลูกค้าก็สามารถสั่งตัดได้ราคา 1,290 บาทนะคะผืนนี้ใช้นะคะเป็นสีชมพูกะปิ คุณลูกค้าสามารถสั่งซื้อผ้าได้ คุณลูกค้าสามารถสั่งซื้อผ้าไปตัดเองได้เลยนะคะ คุณลูกค้าขามีขายนะ อันนี้เป็นสีชมพูกะปินะคะ คุณลูกค้าขาสีชมพูกะปิสวยๆค่ะสำหรับคุณลูกค้านะคะที่ชื่นชอบสนใจผลิตภัณฑ์สินค้าของร้านแม่มะลิผ้าไทยนะคะ โทรเข้ามาสั่งซื้อได้เลยคุณลูกค้าขาโทรเข้ามาที่เบอร์ 089 041 6008 089 041 6008 ร้านแม่มะลิผ้าไทยยินดีให้บริการคุณลูกค้าทุกท่านเลยเนาะชื่นชอบนะคะ ผลิตภัณฑ์สินค้ารุ่นไหนแบบไหนทักเข้ามาโทรเข้ามาได้เลยค่ะคุณลูกค้าค่ะร้านแม่มะลิผ้าไทยยินดีให้บริการคุณลูกค้าทุกท่านเลยเนาะชื่นชอบสนใจนะคะ ใช้เบอร์โทรเบอร์นี้เพิ่มเพื่อนด้วยหมายเลขโทรศัพท์เข้ามาก็ได้ ใช้เบอร์โทรเบอร์นี้เพิ่มเพื่อนด้วยหมายเลขโทรศัพท์เข้ามาก็ได้นะคะ คุณลูกค้านะคุณลูกค้าเราจะได้ส่งรูป confirm การรวมไปถึงข้อมูลต่างๆ ที่คุณลูกค้าสนใจสั่งซื้อสินค้าค่ะ คุณลูกค้าค่ะขอบพระคุณมากๆเลยนะ ขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกท่านเลยนะคะ คุณลูกค้าค่ะเดี๋ยววันนี้นุ่มขออนุญาตนะคะจะส่งสินค้านะคะให้กับคุณพี่นะคะ พันธิลานะคะ อยู่อำเภอปักธงชัยจังหวัดนครราชสีมาขอบพระคุณคุณพี่มากๆเลยนะคะเดี๋ยวมีของขวัญของฝากแถมไปให้เดี๋ยวมีของขวัญของฝากแถมไปให้นะคะ คุณลูกค้าเนาะชื่นชอบสนใจ รอดูรอชมนะคะ รอดูรอชมนะคะ มีไลฟ์สดทุกวันด้วยนะ มีไลฟ์สดแล้วก็มีลงข้อมูลข่าวสารนะคะ และที่สำคัญคุณลูกค้าอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วกดคำว่าทั้งหมดด้วยนะคะ คุณลูกค้านะ คุณลูกค้าจะได้ไม่พลาดทุกโปรโมชั่นพิเศษ แล้วก็มีกิจกรรมดีๆนะ มีผ้าสวยๆ มีผ้าถุงสวยๆนะคะ ที่คุณพี่นะคะ จากจังหวัดต่างๆ สั่งตัดกันเนาะคุณลูกค้าค่ะ คุณลูกค้าจะได้ชมตัวอย่างไปด้วย คุณลูกค้าจะได้ทราบข้อมูลว่าต้องเตรียมข้อมูลอะไรบ้างนะคะ ในการสั่งตัดนะคะ กับร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราค่ะ ยินดีนะคะ ยินดีให้บริการคุณลูกค้าทุกท่านทั่วไทยขอบพระคุณทุกการสนับสนุน เดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะ พี่ๆค่ะในรีวิวช่วงต่อไปนะคะ จะเป็นคุณลูกค้าท่านไหนอยู่จังหวัดอะไรก็ฝากดูฝากชมด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ